สวัสดีพี่น้องเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เห็นอยู่นะฮะตรงหน้าผมนี้ก็คือหางของเครื่องตัดหญ้านะครับสะพายข้างข้อแข็ง BCV นะครับ5021นะฮะตัวนี้ผมจะทำการดัดแปลง2จุดเลยนะครับนั่นก็คือ ตัวประกับแฮนด์เนี่ยผมคงแปลงอะไรไม่ได้อยู่แล้วละฮะเพราะว่าเขามาเป็น pattern แบบนี้ก็ต้องปล่อยมันไปครับผมจะแก้โดยการใช้แฮนด์นะครับเข้ามานะครับแต่เป็นมุมแฮนด์นะครับและเป็นแฮนด์ production ของ Husqvarna 143 R2 นะครับ ผมจะใช้สรรพคุณความพิเศษของมันเนี่ยนะครับนำมาดัดแปลงนะครับลงไปที่ เจ้าหางของมารุยาม่าตัวนี้นะครับ ผมก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันครับงานของ Husqvarna นะครับ143เนี่ย ถูกต้องครับมันคือต้นแบบของผมนะฮะในการคิดริเริ่มนะครับทำแฮนด์ขึ้นมาใช้นะครับ ผมยังไม่เคยยุ่งกับเขาเลยนะฮะแม้แต่มุมเดียวเลยนะครับมุมแฮนด์ของ Husqvarna ทุกจุด ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยฮะไม่มีในผมเลยนะครับไม่มีสักมุมเลยนะฮะ แต่ วันนี้ไม่ใช่นะครับผมจะทำการ ดัดแปลงมันนะครับเหมือนที่ผมเคยดัด งาน production ของ Makita นะครับตัวนั้นนะฮะ มาเป็นเวอร์ชัน3เหมือนกันครับตัวนี้ผมจะนำ แฮนด์ของ Husqvarna นะครับ143นำมาดัดนะครับ ให้เกิดเป็นรูปแบบที่ผมต้องการนะฮะ นะครับ ติดตั้งกับหางตัวนี้เลยครับ Maruyama BCV 5021 นะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มต้นด้วย แบบนี้ครับผม ที่ผมต้องใช้แฮนด์ของ Husqvarna เพราะอะไรนะฮะเพราะว่าเวลาเราเสียบเข้าไปที่ ประกับนะครับ เนี่ยเมื่อมันจับแล้วเนี่ย เห็นไหมครับระยะนะครับ มันก็จะถอยหลังลงมานะครับอยู่ที่40 เซนนะครับ พอดีนะฮะนี่ครับโดยประมาณนะครับ นี่ครับ นี่วัดจากกงหางนะขึ้นมาเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณนะครับในแนวของ40 เซนนะ นี่ครับพอดีเป๊ะเลยฮะ นะครับถ้าใช้ตัวนี้นะดัดกลับมานะครับ จบเลยฮะ เวลาปรับก็คืออยู่ในแนว90 องศา นะครับ นี่แหละฮะ ถ้าใช้ตัวนี้นะครับมันไกลมากครับ อยู่ไกลข้างหลังเราจะเหลือเยอะพื้นที่ตรงนี้มันจะเหลือเยอะนะครับ คือเราจะใช้ช่องแค่ไม่เยอะเข้าไปใช้งานบริเวณนี้ แต่ตัวนี้มันยาวไปหน่อยฮะ นี่ฮะให้ใช้แฮนด์ Husqvarna ช่วยนะครับอันนี้เป็นแฮนด์ซ้ายนะครับของ Husqvarna นะครับ 2.5 มิลนะครับผมอย่าลืมนะครับ 2.5 มิลนะฮะและทำการนะครับหุบนะฮะด้านจับประกับเนี่ยลงมาเหลือ18นะครับทำให้ความหนาตรงนี้เพิ่มขึ้นไปและเกิดความเครียดนะครับ มวลเหล็กโลหะตรงนี้แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับมากๆเลยนะฮะ ครับผม แต่แฮนด์ตัวนี้มัน22นะครับไม่ยากครับผมก็ใช้แฮนด์22นี่แหละที่ผมมีเยอะเลย เยอะมากๆก็คือ G45L นะครับ ตัวนี้นะแผ่น G45L นะฮะ เมื่อสักครู่นะผมได้ทำการวัดดูคร่าวๆนะครับตัวนี้นะครับมันโตนอก18นะครับ ตัวนี้นะครับ22มิลนะฮะมันหนา2มิลนะครับก็เท่ากับรูใน18นะครับเท่ากันนะฮะมาดูกันครับ อ้าวครับผม สวมอัดนะครับ สวมอัดนะฮะ ไม่ยากฮะ เรารู้แล้วว่า ต้องสวมอัดเข้าไปนะครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะฮะ แฮนด์นะครับมุมนี้นะฮะผมจะต้องดัดให้มันตั้งฉากขึ้นมานะครับตั้งฉากขึ้นมา แต่เขาเจาะรูไปแล้วนะครับถ้าดัดโดยที่ไม่ ให้ความร้อนตรงนี้นะครับถึงจุดที่มันอ่อนตัวนะฮะ ดัดไม่ได้นะครับมันจะหัก ผมก็ต้องเสี่ยงนะครับทำการดัดนะฮะลน ให้ตรงนี้มัน อ่อนๆหน่อยครับแล้วก็ดัดเข้ามาครับใช้ bender นะครับ bender นะฮะดัดมือนะดัดเข้ามานะครับ ฝั่งซ้ายนะครับเสียบเข้าไปในนี้ฮะตรงนี้อาจจะต้องทำการขัด สักเล็กน้อยนะครับเพื่อทำการสวม แบบไม่แน่นมากนะครับสวมเข้าไปแล้วก็ทำการเชื่อมนะครับก้อนเข้าไปฮะทำเป็นปากฉลามนะไม่งั้นมันจะไม่แข็งแรง แนวเชื่อมเนี่ยครับจะไม่แข็งแรงต้องทำปากฉลามให้มันหน่อยนะฮะเพื่อพื้นที่ในการ จับนะครับ จับของ แนวเชื่อมนะครับจะได้เพิ่มขึ้นไปนะถ้าเราเชื่อมตามขอบเนี่ยผมว่า เวลามันกระแทกอ่ะ อันนี้พูดเผื่อไว้นะครับมันจะได้ป้องกันครับ แนวเชื่อมแตกนะครับป้องกันไว้ได้นะฮะ ฝากไปเท่านี้ครับเดี๋ยวออกมาดูกันครับว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ แม่ เอาจนได้นะฮูโซน่า